สื่อการเรียนรู้ เรื่อง อาหารไทย สี่ ภาค ความหมายของอาหารไทย อาหารไทยเป็นอาหารประจำชาติของประเทศไทยที่มีการสั่งสมถ่ายทอดมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตจนเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ถือได้ว่าอาหารไทยเป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่สำคัญของไทย อาหารที่ขึ้นชื่อที่สุดของคนไทยคือ น้ำพริกปลาทู พร้อมกับเครื่องเคียงที่จัดมาเป็นชุด การสำรวจ ห้าสิบ อาหารที่อร่อยที่สุดในโลก ปี สองห้าห้าสี่ โดย ซี เอ็น เอ็น ผลปรากฏว่า อาหารไทยติดหลายอันดับ ได้แก่ ส้มตำ อันดับที่ สี่สิบหก น้ำตกหมู อันดับที่ สิบเก้า ต้มยำกุ้ง อันดับที่ แปด และแกงมัสมั่นติดอันดับที่หนึ่ง และบิล เกตส์ มหาเศรษฐีชาวอเมริกัน ยังได้เผยถึงความประทับใจที่มีต่ออาหารไทย เนื่องจากอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ จุดเด่นของอาหารไทย คนไทยบริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก โดยนิยมกันสองชนิดคือ ข้าวเหนียวและข้าวเจ้า คนไทยภาคอีสานและภาคเหนือนิยมกินข้าวเหนียวเป็นหลัก ส่วนคนไทยภาคกลางและภาคใต้นิยมกินข้าวเจ้าเป็นหลัก ประเทศไทยที่ผูกพันกับสายน้ำเป็นหลัก ทำให้อาหารประจำครัวไทยประกอบไปด้วยปลาเป็นหลัก ทั้งปลาย่างปลาปิ้ง จิ้มน้ำพริก กินกับผักสดหาได้ตามหนองน้ำชายป่า หากกินปลาไม่หมดก็สามารถนำมาแปรรูปให้เก็บไว้ได้นาน ไม่ว่าจะเป็นปลาแห้ง ปลาเค็ม ปลาร้า ปลาเจ่า อาหารรสเผ็ดที่ได้จากพริกนั้น ไทยได้รับนำมาเป็นเครื่องปรุงมาจากบาทหลวงชาวโปรตุเกสในสมัยพระนารายณ์ อาหารประเภทผัดไฟแรง ได้รับอิทธิพลมาจากชาวจีนที่อพยพมาอยู่ในเมืองไทย ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อมีการเลี้ยงสัตว์ขายเป็นอาชีพและมีโรงฆ่าสัตว์ ทำให้การหาเนื้อสัตว์มารับประทานมากขึ้น มีการใช้เครื่องเทศหลากชนิดเพื่อช่วยดับกลิ่นคาวของเนื้อที่นำมาปรุงเป็นอาหาร เครื่องเทศที่คนไทยนำมานิยมปรุงอาหารประเภทนี้ เช่น ขิง กระชาย ที่ดับกลิ่นคาวปลามานาน ก็นำมาประยุกต์กับเนื้อสัตว์ประเภทวัวควายเป็นสูตรใหม่ของคนไทย ประวัติอาหารไทย เริ่มต้นจากวัฒนธรรมเกษตรกรรมที่ใช้ข้าวเป็นหลัก ควบคู่กับการหาปลาและพืชในท้องถิ่น จากนั้นอาหารไทยได้พัฒนาและผสมผสานอิทธิพลจากต่างชาติ เช่น อินเดีย จีน ตะวันตก และอื่น ๆ ตลอดแต่ละยุคสมัย โดยเริ่มต้นจากสมัยสุโขทัยที่มีข้าวเป็นหลักและมีการทำแกง ต่อมาในสมัยอยุธยาเริ่มมีการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติมากขึ้น ทำให้ได้รับอิทธิพลอาหารจีน การทอด เครื่องเทศ และขนมจากโปรตุเกส ส่วนสมัยรัตนโกสินทร์มีอาหารหลากหลายมากขึ้น และเริ่มมีการบันทึกตำราอาหารเป็นทางการ ประวัติของอาหารไทย ยุคสุโขทัย อาหารหลักคือข้าว กินกับเนื้อสัตว์ซึ่งส่วนใหญ่มาจากปลาและมีผัก เช่น แฟง แตง และน้ำเต้า มีการปรุงแกง ซึ่งปรากฏในวรรณคดีไตรภูมิพระร่วง อาหารหวานใช้วัตถุดิบพื้นบ้าน เช่น ข้าวตอก น้ำผึ้ง หรือผลไม้ ยุคอยุธยา มีการติดต่อกับชาวต่างชาติมากขึ้น ทำให้ได้รับอิทธิพลจากอาหารและวัตถุดิบจากชาติอื่น ๆ เช่น เครื่องเทศจากอินเดีย การทอดจากจีน และของหวานจากโปรตุเกส เช่น ทองหยิบทองหยอด และฝอยทอง มีการถนอมอาหาร เช่น ปลาเค็ม มีการใช้พืชน้ำมันในการประกอบอาหาร เช่น น้ำมันมะพร้าว มีการกวาดต้อนเชลยศึกจากเมืองอื่น ทำให้เกิดเมนูใหม่ ๆ เช่น ขนมจีนจากมอญ ตัวอย่างเมนูยอดนิยมของอาหารไทยทั้งสี่ภาค ภาคเหนือ ได้แก่ ข้าวซอย ไส้อั่ว แกงฮังเล และน้ำพริกหนุ่ม ภาคกลาง ได้แก่ ห่อหมก ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ และน้ำพริกกะปิ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่ ซุปหน่อไม้ แกงอ่อม แกงเห็ด และส้มตำ ภาคใต้ ได้แก่ ผัดสะตอ คั่วกลิ้ง แกงส้ม และแกงไตปลา ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและ